สวัสดีพี่น้อง พามาเก็บผักไผ่ฝรั่งอีกพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บจนได้มาเก็บอีกพี่น้องจ้า นี่ ผักไผ่ฝรั่ง ชื่อเพิ่น แต่เพิ่นมีภาษาเยอรมันอยู่พี่น้อง ข้อยสิลงใต้คลิปให้ดอก ข้อยลองเอาไปแกงลองเบิ่งพี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใดซั่น คล้ายๆ ขี้เหล็กบ้านเฮา เพิ่นออกเพิ่นขมเนาะ ขมๆ หวานๆ รสชาติของเพิ่นนะพี่น้อง นี่ แซ่บ เวลาเฮาแกงล่ะพี่น้อง ไปกินน้ำแฮงแซ่บคักนี่ หลายโพดนี่ เป็นจั่งซี้เลยนี่ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่พี่น้อง เป็นผักสมุนไพรเด้อพี่น้อง ขมกับขมแซ่บนี่นะ รับยายเม่นขมแซ่บ ผู้มักกินขมเนาะ แดด แดดพี่น้อง อากาศก็เลย ดึงมาสิโลดนี่ เด็ดแต่ละยอดแล้วง่ายบ่นี่ เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาว่าผักอันผักแกงใส่หอยขม ข้อยก็จำรสชาติผักไผ่บ้านเฮาบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ว่าผักไผ่อยู่เยอรมันนี่ออกขมๆ เด้พี่น้องนี่ นี่ แต่ว่าเพิ่นขมเพิ่นก็ขมแซ่บนะพี่น้องจ้า ขมมันก็ขมแซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บผักไผ่นำยายเม ว่าสิบอกภาษามันดู ข้อยก็ลืมพี่น้อง เดี๋ยวข้อยลงใต้คลิปให้ดอกจ้ะ เสียงนก บรรยากาศ บรรยากาศแดด แดดพี่น้องจ้า ข้อยสิเอาไปแกง แกงเทื่อนึงแล้วแซ่บพี่น้อง แกงแทนขี้เหล็กก็ได้ ขี้เหล็กก็มีอยู่ แต่ว่าเขาก็จะเอาไปแกง เพราะมันเป็นผักสมุนไพรนะพี่น้อง หรือเขาจะไปลวกกิน คือยังผักกับป่นกับแจ่วทั่วไปสิก็ได้เด้อพี่น้องจ้า นี่ก็แซ่บคือกัน แดดนั่งเก็บอยู่ใต้ฮ่ม มีแต่ป่าอันเดียวพุ่นนะพี่น้องแม่นเบิดมีแต่ป่าผักอันเดียว เป็นผักสมุนไพรเด้อพี่น้องเข้าไปศึกษาเบิ่งโลดจ้ะเข้าไปเบิ่งข้อมูลดีๆโลดพี่น้องบ่แม่นเก็บหญ้าเด้อจ้ะ เป็นผักสมุนไพร กินได้บ่เบี้ย ลาวเอาลาวเอาโลด บ่ต้องไปนะ เด็ดจนละน้อยมันบ่นานพอเนาะพี่น้องจ้ะ ลาวเอาลาวเอา ตายแก๊กตรงนี้มันห่มดี ไปลวกน้ำทิ่มซะก่อนแล้วยังเฮามาแกงพี่น้องแกงไส้กรอกไส้ไก่ไส้หมูไปจังซั่นคือยังขี้เหล็กนี่ก็ได้ เวลาเฮาแกงเฮากินแล้วพี่น้องไปกินน้ำแซ่บๆผักอันนี้นะข้อยละมักแหม งาม ข้อยเอิ้นเพิ่นผักไผ่ฝรั่งคืออีหลีคือผักไผ่บ้านเฮาว่ามันอันเดียวกัน แต่ผักไผ่บ้านเฮาข้อยลืมรสชาติพี่น้องข้อยเคยกินตั้งแต่สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยพุ่น พ่อเพิ่นพาไปเก็บเนาะ นี่ ปาดหลายคัก สิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้ว เอาดอกนี้จะเข้าก่อนมันหอมดี งามเนาะ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่ปานว่านไว้เนาะ มองขามเด้อพี่น้องเก็บกินโลเห็นอยู่ไสบ่เบี้ยดอก ยายแม่ หามาตั้งหลายตั้งโดนปีหัวแต่สิมาพ้อนี่ พุ่นน่ะงามคักงามแน่
Ich hatte noch einen Kopf.
พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายเติบจ้ะ หาเบิ่งผักแนวใหม่ตื่มกัน พี่น้อง มาเก็บผักกาดอันซอยอีกสักนิดนึงนี่ กรอบกรอบพี่น้อง นี่ กรอบกรอบ อันต้นอ่อนๆ เพิ่นสิกินหวานกรอบเด้อพี่น้อง อันต้นแก่แล้วเพิ่นสิออกหินๆ จักหน่อย นี่นะ กาดชนิดนี้นะ นี่ ข่อยมาเก็บตอนเพิ่นแก่แล้วนี่ เพิ่นอันอ่อนๆ เป็นพุ่ม เป็นพุ่มอยู่หั่น ออกหวานกรอบพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นแก่แล้วนี่ เพิ่นจะแก่จากสูงแล้วนะ นี่ กินสดเด้อพี่น้องเนี่ย กินสด โอ้ย เอาอีกแล้ว สั่งเด้เนาะ ตำแย มาจนออกดอกแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ กาดซอยอีกสักนิดนึง ว่าผักกาดหวานก็เอิ้นเพิ่นน่ะพี่น้อง อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ นี่ นี่ ถ้าอ่อนๆ นะเพิ่นสิกินแซ่บ อันเพิ่นแก่แล้วเพิ่นจะออกอันหินจักหน่อย แต่บ่หินหลายพี่น้อง แต่ว่ากรอบนี่ กินกรอบดี บ่ค่อยมี ปีนี้คือออกหน่อยแท้หือ เนี่ย ปีนี้ออกหน่อย บ่มีฝนฟ้า <laughs> ฝนบ่ตกโดนแล้ว นี่ หาเบิ่ง ออกบ่หลายพี่น้องจ้ะ หาเบิ่งผักแนวใหม่ ออกบ่หลาย พี่น้อง ถ่ายดอกอันนี้ ผักสะเดาสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ นี่ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็กินเนาะ แต่มัน ข้อยว่ามันแข็งแล้วแต่ผู้แล้วเนาะ ข้อยว่านี่ แล้วแต่ผู้เพิ่นสิกินเนาะจ้ะ นี่ แล้วแต่ผู้สิกิน ผู้เพิ่นอยากก็กินได้ บ่ว่ากัน แต่สำหรับยายเมย์ว่ามันเพิ่นแข็งพี่น้องจ้ะนี่ งามงาม เป็นพวงเป็นพวง แต่อ่อนอยู่ แต่ว่าข้อยว่ามันเวลานั้นมันจั่งใดบุล่ะ แล้วแต่ผู้เพิ่นสิกิน บ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้อง มักไผมักมัน หลายคักหลายแน่จ้ะ เก็บผักจักหน่อยกันพี่น้อง เฮ็ดชาดื่มก็ดีเด้อพี่น้องนี่ หอม หอมหอมนี่ ไปลวกกิน ไปรีเอาใบแก่ๆเพิ่นออก รีเอาใบแก่ๆเพิ่นออก ไปลวกกิน แกงกิน อ่อมกิน แล้วแต่ผู้มัก เป็นดงอยู่พุ้น มีสายพันธุ์สีขาวด้วยนี่ ข้อยเก็บ เพิ่นสิมีสีม่วงนำพี่น้องนี่ ไปรีเอาใบนั่นเพิ่นออก เอาแต่ยอดเพิ่น เป็นสมุนไพรพร้อมเด้อพี่น้องนี่ ผักชนิดนี้ นี่ สมุนไพรพร้อม ผักบางสิ่งบางอย่าง ผักบางอย่างก็เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้อง หาเบิ่งข้อมูลดีๆ บ่ว่ายายเมตั้งเว้าเด้ ผักบางอย่างก็เป็นสมุนไพร ดีต่อสุขภาพร่างกายของเฮาพี่น้องจ๋า เพราะว่าในหนังสือเพิ่นก็บอกเบิดเนาะ หนังสือของข้อย ตำราของข้อยนะ เว้าอีกก่อน เพิ่นสิว่าอยู่ เอาแต่ตำรามาอ้างอยู่ นี่เว้าความจริงเนาะพี่น้อง พอแล้ว ลวกกิน จานหนึ่งก็พอแล้วนี่ หลายคนเป็นตาอึ้งตึงอยู่ เดี๋ยวข้อยสิพามาเก็บอัน เอาสีน้ำตาลนี่ นี่สีน้ำตาลนี่ นี่ อุ้ย หอม หอมคัก เดี๋ยวข้อยสิลงใต้คลิปให้เบิ่งดอกพี่น้อง ชื่อเพิ่นยาวๆนี่นะ อยู่สวนแม่ย่าข้อยก็มีอยู่ค่ะ บ่ได้ไปเก็บของเพิ่น มันน้อย เพิ่นปลูกไว้ ย่าลาวเฮ็ดไว้แต่เฮ็ดน้ำชาดื่ม นี่คือสีน้ำตาลนี่จ้ะ นี่ อันนี้เป็นสีน้ำตาล พุ้นน่ะ เป็นดงอยู่เลยพุ้น เป็นดงอยู่เลย เกิดธรรมชาติ อยู่ข้างห้วยแฮงอวบคักตัวนี้ นี่เพิ่นอยู่ไฮ่นา นี่สีน้ำตาล หักเปาะเปาะเปาะพี่น้องนี่ พุ้นนะ หลายคัก พอแล้ว พุ้นนะ หลายหลาย เป็นดงอยู่พุ้น แฮงงามคักพุ้นนะ เอ้ย พุ้นนะ เบิ่งดงนี่ดูพี่น้องจ๋า พุ้นนะ แฮงงาม พุ้นนะ สีขาวๆ น่ะ หักเปาะเปาะเปาะเลย พอแล้ว ได้ตั้งหลาย นี่พี่น้อง ผักตัวนี้ครับ สมุนไพรดีมากเลยนี่ นี่ ใบอ่อนๆ เพิ่น คือจั่งอัน เขากิน คือจั่งเขากินอัน ไอ้ผักปังนี่พี่น้องนี่นะ รสชาติของยายแม่กิน ถ้าใบอ่อนๆ เอาไปเฮ็ดสลัดนี่พี่น้อง นี่ใบอ่อนๆ น่ะ พวกฝรั่งเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดสลัดตัว ใบอ่อนๆ มันนี่ ต้องเอาใบอ่อนๆ นี่ เขาเจ้าไปเฮ็ดสลัดนี่ นี่ เป็นสมุนไพรพร้อมพี่น้อง เขาเจ้าเอาก้นเอาฮากเพิ่นนั่นน่ะ ไปสกัด เป็นถอกเป็นที่ดื่มตัวพี่น้อง ไปต้ม สกัดเอาน้ำเพิ่น ต้มน้ำเพิ่นนั่นน่ะ ไปเอาก่อน นี่อ่อนๆ นี่ไปเฮ็ดสลัดกินนี่พี่น้องนี่ นี่ เป็นสมุนไพรดีมากเลยพี่น้อง นี่ ต้องกินอ่อนๆ เพิ่นนี่ เก็บเอาก่อน เป็นสมุนไพรดีอีหลี ข้อยยอมรับเลยนี่ ข้อยบ่มีเสียมก้นเอาฮากเพิ่นเนาะ เอาไปลวกกิน แต่ว่าอัน คันเฮาเฮ็ดสลัดกินอี นั่นกินสดได้นี่ นี่ กินสดได้นี่ เฮ็ดสลัดกินได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าใบแก่นี่ จั่งซี้นี่ เอาไปลวกกินนี่พี่น้องจ้า นี่ นี่ เพิ่นมีชื่อเยอรมันอยู่ เดี๋ยวข้อยสิลงใต้คลิปให้ ข้อยลืมชื่อเพิ่นนี่พี่น้อง อันนี้สิไปลวกกิน แต่ว่าอันอ่อนๆ หั่น เฮาสิเอาไปเฮ็ดสลัดกินได้เลยพี่น้อง กินสดได้นี่ นี่อ่อนๆ จั่งซี้ กินได้เลยจ้า บ่เบื่อพี่น้องนี่ ยายแม่เก็บกินซุปีแล้วนี่ นี่ ย่างเลาะมาเลาะมา ออกมาทางนี้มาพ้อหญ้า ไอ้หยังก็ ผักไอ้หยังก็เขาเอิ้น กระถินน่ะพี่น้อง สิเอ่ยชื่อก็เอ่ย ยากซ่าไงนี่ นี่ แต่ยอดอวบๆ บ่ทันได้ออกดอกเทื่อนี่ ป่านี่ กระถินฝรั่งนี่นี่พี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา กินกับตำส้มแซ่บเด้อพี่น้องจ้า กินสดๆ นี่กับตำส้ม แซ่บคัก นี่ กับตำส้มกินสดๆ เลย กับซุปหน่อหมอกหน่อไม้แซ่บพี่น้อง หาเบิ่ง เบิ่งบ่คัก มันเขียวไปเบิดกับหญ้า บ่เหลียวบ่เห็น กินกับส้มตำ ถ้าเพิ่นออกดอกแล้วเหลียวเห็น เพิ่นยังบ่ออกดอกเหลียวก็บ่เห็นมันเขียวไปกับหญ้าเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> กฐินฝรั่งว่าติย่างเลาะนำกันพี่น้อง เลาะเบิ่งนำกัน เก็บกฐิน กฐินบ่ได้อยู่ริมรั้วเด้ กฐินอยู่ไฮ่นาต่างแดน <laughs> กฐินนี่มีคู่แฝดเด้อพี่น้อง เก็บเบิ่ง สังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ้ะ กฐินเพิ่นจะมีคู่แฝด ดอกเป็นพั่วเป็นพวงหั่น จะไปเก็บกิน จั่งซี้จั่งแม่นกฐิน นี่ดอกเพิ่น พอและละได้กำหนึ่ง แดดคักหลายสู้บ่ไหวพี่น้องย่างออกมา ได้กำหนึ่ง หาเบิ่งหม่องใหม่อีก กินกับส้มตำแซ่บเด้อพี่น้อง กฐินฝรั่งจ้ะ เก็บเอายอดนี่ไปลวกจักหน่อยกันพี่น้อง เห็นยามนั้นก็เก็บยามนั้นนี่นี่ ลวกกิน มันก็เก็บยากมันหนามหลาย แบล็คเบอร์รี่ ลวกรสชาติออกฝาดๆนะพี่น้องนี่ มื้อนี้เก็บซุผักที่กินได้ แดด แดดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ ทุกผักที่กินได้ จักกำหนึ่งก็พอพะนะ อันลวกหั้นไปเซาะเซาะเซาะอันก้านเพิ่นออกเด้อพี่น้องจ้า ลวกหั้นนะ เลาะตรงนี้เพิ่นออกน้ำๆนี่ มันน้ำคัก จะตัดอันนี้มันขึ้นจั่งซี้ มันเป็นผักสมุนไพรพร้อมเด้พี่น้องจ้า บ่แม่นยายเมตั้งเว้าเด้ แบล็คเบอร์รี่นี่ ไปกินมันก็เป็นมันๆ เนาะ ฝาดมันๆ เฮาไปเลาะก้านเพิ่นออก เลาะอันแก่ๆ เพิ่นออก เลาะแซะใบเพิ่นออกพร้อม ใบแก่ๆ เพิ่นนั่น เอามีดมาตัดเอาเลย จั่งซี้สิดี ของแซ่บอยู่กับผู้มักดอกพี่น้อง กิน เอาไปกิน มันเป็นฝาดๆ มันๆ เว้าอีกก่อน ยายแม่นมากินเห็นยามใดก็เก็บเอายามนั้น เฮาสิเอาประกอบไปแกงกันแล้วแต่ผู้มักเนาะ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด ตัดออกสิง่ายกว่ากัน ปาด ต้นนี้ นี่ ว่าสิพอ <laughs> แล้วมาตัดถางป่าให้เขาเจ้าตัวนี้ ป่าพี่น้อง ฮ้อนโพดฮ้อนโพมื้อนี้นะ หนทาง สิพอแล้วแหละ ได้หลายละ ยอดแดงๆ มันเป็นตากินเด้ ยามเฮาไปลวกแล้ว โอ้ย แซ่บคือหยังนี่ ว่าสิพอ <laughs> เห็นยอดแดงๆ